เราอุตส่าห์เกิดมาเป็นคนไทยทั้งทีเราก็ควรจะรักชาติรักพระมหากษัตริย์บ้าง แบบไหนๆก็เกิดมาเป็นคนไทยแล้วเพราะนี่คือเหมือนเป็นบ้านเกิดของเราเป็น ที่นอนของเราเหมือนบ้านของเราอีกหลังหนึ่ง ก็ถ้าไม่มีใครดูแลบ้านของเราแล้ว มันก็จะไม่แบบแล้วใครจะมาดูแลแทนนะครับถ้านึกถึงใครสักคนนะครับที่รักแผ่นดินมากๆครับก็ต้องนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ท่านก็ทำงานหนักมากแล้วครับ ก็ลูกๆทุกคนก็มีหกสิบกว่าล้านคนครับก็สามารถช่วยกันดูแลพ่อได้ครับ ผมขอรับปากเลยครับว่าผมจะดูแลแผ่นดินนี้ให้สุดความสามารถของผมครับ